หัวใจสำคัญของการตั้งเรทราคาตัวแทนที่แบรนด์ขายดีเท่านั้นค่ะที่รู้ เจ้าของแบรนด์นะคะจำนวนมากเลยค่ะที่เข้ามาตั้งคำถามกับพี่หญิงว่า ถ้าวันนี้เราอยากจะทำแบรนด์ระบบตัวแทน เราจะตั้งเรทราคายังไงดีคะพี่หญิงที่จะสามารถจูงใจตัวแทนได้ และเจ้าของแบรนด์เองยังได้กำไรไม่เข้าเนื้อค่ะ การตั้งเรทราคานะคะเป็นด่านโหดอีกด่านหนึ่งค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งผิด ตัวแทนได้กำไรน้อย เขาก็ไม่มาสมัครค่ะ ถ้าเกิดตัวแทนได้กำไรเยอะเกินไป ก็กลัวว่า เราเนี่ยจะเหลือกำไรน้อย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไง แล้วงบการตลาดล่ะ โปรโมชั่นล่ะ วันนี้พี่หญิงมี สาม ข้อคิดค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจวิธีการตั้งเรทตัวแทน หรือเวลาที่คุณอยากจะไปทำสินค้าใหม่ คุณก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ราคาต้นทุนจากโรงงาน เอาไปบวกกับกำไรค่ะที่เราต้องการจะได้ แล้วนำไปบวกกับค่าการตลาด ค่าการตลาดเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบนะคะว่า ในแต่ละไตรมาสในแต่ละปีเราจะทำการตลาดอะไรบ้าง แล้วงบการตลาดในแต่ละโปรเจกต์ต้องใช้เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เราต้นทุนจากโรงงานบวกกำไรบวกค่าการตลาดแล้ว เราลองดูว่าค่าใช้จ่าย ที่มันน่าจะเกิดขึ้น ในอนาคตมีอะไร เอาทั้งหมดมาบวกรวมกัน จะกลายเป็นต้นทุนค่ะ แล้ว step ต่อมาเรากำหนดราคาขาย เพราะถ้าหากว่าเราไม่กำหนดราคาขาย เราจะไม่สามารถไปต่อได้นะคะ ขั้นตอนที่สองของเรทคือในแต่ละช่องว่างค่ะ จำนวนกล่องเราจะต้องให้ห่างกันเท่าไหร่ จำนวนแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันจะต้องห่างกี่กล่อง สิบ กล่องร้อยกล่องพันกล่อง การตั้งเรทที่ดีนะคะ ต้องมีมาตรฐานเสมอ ถ้าเราไม่มีตัวเลขแรก เราจะตั้งตัวเลขอื่นๆไม่ได้เลยค่ะ การตั้งเรทจำนวนสินค้านะคะ มันคือการสร้าง draft ขึ้นมาค่ะ ทำให้เราในฐานะของเจ้าของแบรนด์เนี่ยรู้ว่าเราจะตั้งแบบเป็นขั้นบันไดที่ชันหรือขั้นบันไดที่เตี้ย แต่สุดท้ายค่ะ เราจะต้องมาคำนวณว่าถ้าตัวแทนระดับกลาง เขาอยากจะได้กำไรเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าตัวแทนระดับสูง เขาอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ เฉลี่ยต่อเดือน เราเอากำไรที่ตัวแทนต้องการมาเป็นตัวกำหนด แล้วนำจำนวนกล่องกับเรทราคาค่ะ เอามา balance กัน ให้ตัวแทนทุกระดับของเราค่ะ พอใจในกำไรที่เขาต้องลงแรง เขาต้องเสียเวลาในแต่ละเดือน และมันจะคิดได้ง่ายมาก ถ้าเราเอากำไรของคนที่ได้เยอะที่สุดมาตั้ง เราจะเช็คไปในตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ให้ส่วนต่างตัวแทนจนตัวเราเองเนี่ยขาดทุนย่อยยับค่ะ หลักการของมันคือ ต้องมีเรทให้ตัวแทนทุกระดับสามารถที่จะเอื้อมถึงหรือพิชิตเป้าหมายของเขาได้ค่ะพี่หญิงยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นตัวแทนใหม่ อาจจะซื้อตั้งแต่สิบกล่องไปจนถึงร้อยกล่อง ตัวแทนหลักอาจจะซื้อตั้งแต่ร้อยกล่องไปจนถึง หนึ่งพัน กล่องตัวแทน วี ไอ พี หรือ dealer อาจจะซื้อตั้งแต่ หนึ่งพัน กล่องไปถึง ห้าพัน กล่องค่ะซึ่งจะซื้อขั้นต่ำหรือจะซื้อแบบ maximum เลยเราก็ต้องกำหนดไว้ให้เขารู้ค่ะว่าตัวแทนแต่ละระดับเนี่ยจะมีสิทธิ์อยู่ในช่วงตำแหน่งอะไรแล้วได้เรทราคาไหนเอาไปเป็นต้นทุนในการขายให้กับลูกค้าค่ะและข้อที่สามนะคะวิธีสร้างแรงจูงใจให้กับตัวแทนต้องมีทั้งแรงจูงใจระยะสั้นแรงจูงใจระยะยาวค่ะนอกจากส่วนลดหรือของแถมในเรทตัวแทนแล้วเนี่ยเรายังจะต้องมีแรงจูงใจหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งภาษาการตลาดว่าเป็น incentive เพื่อผลักดันให้ตัวแทนของเราค่ะขยับเป้าหมายอาจจะตั้งแคมเปญเป็นช่วงสามเดือนหกเดือนหรือเป็นการสะสมแต้มแลกของสมนาคุณก็ได้ส่วนแรงจูงใจระยะยาวนะคะสำหรับตัวแทนอาจจะเป็นทริปไปท่องเที่ยวยุโรปอาจจะเป็นบ้านราคาห้าล้านรถสปอร์ตราคาสิบล้านอันนี้เป็นเป้าหมายยาวๆที่จะทำให้ตัวแทนค่ะอยู่กับแบรนด์เราไปตลอดนะคะนี่คือสามข้อคิดสั้นๆที่จะต้องเอาไปใช้คำนวณเวลาที่เราจะตั้งเรทราคาตัวแทนนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจในเรทที่คิดว่าตัวเองจะทำได้พี่หญิงแนะนำค่ะว่าให้เรา ลองทำดูก่อนและถ้าไม่ได้จริงๆสามารถทักเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษาหรือให้พี่หญิงไปดูแลเรื่องของการตั้งเรทราคาตัวแทนหรือวางกลยุทธ์ของแบรนด์ให้กับคุณได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ